ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับ คราวนี้มาดูเกมมือถือจาก LINE กันบ้างครับ นี่เลย SAM นั่นเองนะครับ Sword and Magic นะก็อ่าเป็นเกมเกาหลีมาก่อนเนาะตอนนี้ก็กำลัง อ่าใช้คำว่าอะไร LINE เนี่ยเอาเข้ามานะครับ แปลเป็นทงเป็นไทยอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ สั้นๆเกมนี้เป็นแนว MMORPG ครับ ภาพสวยโอเคเป็นยังไงไปดูเลยนะฮะ โอเค ก็ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาตอนนี้ก็จะมีอยู่เซิร์ฟเดียวนะครับไครอสนะครับ โอเค เริ่มเกมเลยอยู่ด้านขวาล่างนะครับ เอ๊ะหน้าจอมันไม่เต็มนะ มันมีแถบด้านข้างโผล่มาตลอดเวลา ไม่เป็นไรเล่นเลยก็แล้วกัน อาชีพนะครับ นักรบ นักฆ่า นักเวท แล้วก็แม่มดนะครับ อ้าวนักธนูยังไม่มาเว้ยเฮ้ย อ่าไม่เป็นไรนะครับ ก็อ่าใน ช่วงเกมเกาหลีใช่ไหมที่ผมเล่นอ่ะผมเล่นนักเวทไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเล่นแม่มดกันแล้วกันนะครับ เนื่องจากมีการโจมตีทั้งสองธาตุด้วยกันไม่ว่าจะเป็นธาตุแสงหรือธาตุมืดนะครับ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยกันแล้วกัน สร้างตัวละครเลย พอเป็นภาษาไทยแล้วไม่ต้องมานั่งมั่วนั่งเดาอะไรกันอีกต่อไปนะครับ ไปครับเดินฝั่งนี้ครับ โจมตีเฮ้ยโอ้โหท่าเยอะ นี่ครับ กดค้างได้ไหม กดค้างกดค้างได้ป่ะเดี๋ยวจะลองโจมตีดู กดค้างไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองใช้ skill กันดีกว่า นี่ครับเรียกลูกบอลออกไปรอบตัวครับท่านี้อะไรเนี่ย โอ้เรียกลูกบอลมาชนอ๋อ แล้วก็ท่านี้เป็นการ dash นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนธาตุเนื่องจากตัวนี้อย่างที่บอกโจมตีได้ทั้งธาตุมืดและธาตุสว่างนะครับ แล้วก็ระหว่างที่พวก monster นะมันสู้กันไปแล้วก็ลองใช้ skill ได้ครับ
With angels and
เสียงพากย์กลายเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้
thousand years ago,
อะไรเนี่ย
many heroes died.
ผมก็ทำเป็นตื่นเต้นอย่างไม่เคยเล่นจริงๆเคยเล่นเวอร์ชันเกาหลีมาแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรครับสู้ๆไป go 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 เจอบอสแล้วนะครับลองท่าทุกท่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสไม่ใช่ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้นะครับเป็นไอ้นี่ครับ
The Abyss Lord.
เป็นไง จะหล่อไปไหน
Gods and
skill ย่อ
He became the world's
skill รัวๆ skill รัวๆโอ้โอ้กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้กิ้งกิ้งเดี๋ยวเดี๋ยว dash ก่อน dash ก่อน
居然敢来挑战我，
เปลี่ยนสายครับเป็นสายสว่างครับ
即使面对死亡，
โอ้โหสู้ไม่ได้เลยเว้ยล้มเอาล้มเอา จัดไปรัวรัวรัว โดนอะไรวะเนี่ยแหลกเลยเอาคลิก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  เป็นเหมือนเกมแนวจังหวะดนตรีครับโอ้โหแหลกมากเลย frame rate ตกกระจุยเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น อืม frame rate ตกกระจุยเลยครับ ก็อาจจะต้องไปปรับออปชั่น option กันนะครับ
Defeated Casey Dior.
แหม แต่ก็ผมอัดผ่าน Mobizen ด้วยไงมันเลยทำให้ภาพดูแย่กว่าที่ที่ที่ผมเห็นนะครับ
Hero, hero.
มาฮีโร่นะฮะมาแล้ว แล้วให้เราไปไหนอ่ะจบพอดีนะครับโอเค เนื่องจากเป็นแนว MMO นะครับเราก็ต้องผจญภัยในโลกใบนี้นะครับอ๋อใส่ชื่อนะครับมา ไม่รู้มี Shorty มีคนใช้ไปยังนะครับ ชื่อไม่ถูกต้องอย่างนี้แสดงว่าถ้าไม่มีคนใช้ไปแล้วก็น่าจะ ไม่ตรงใช้คำว่าอะไรอ่ะ ผิดข้อห้ามการตั้งชื่อของเกมนะครับ โอเคอ่ะตั้งได้เรียบร้อยครับ
Hey, wake up! Can you hear me?
อ๋อเสียงอย่างแบ๊วเลยนะฮะ ก็ อ่ะเกมนี้จะปรับมุมมองได้ทั้งสองแบบ สองจุดห้า ดี แล้วก็ ทรี ดี ทรี ดี คือเราจะหมุนมุมกล้องได้นะครับเห็นป่ะอิสระแต่ถ้าเป็น สองจุดห้า ดีสลับด้านบนนะครับเห็นไหม
By achieved conditions, you can increase the task scoring on the right side of the screen
เอาเดี๋ยวเอาเมาส์มาก่อน เห็นไหมสองจุดห้า ดี ก็คือตรงนี้นะครับ ก็สลับได้นะครับ
after scoring tank is full.
สองจุดห้า ดี ก็คือจะพูดง่ายคือจะประหยัดแบตกว่าแต่ก็จะหมุนมุมมองไม่ได้ นะครับก็คือจะเป็นมองจากมุมสูงอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็น ทรี ดี ก็ อ่าอย่างที่เห็นครับมองได้หมดนะครับโอ้โหส่องส่องส่องอุ้ยเห็นกกนเลยไม่ส่องแล้ว <laughs> โอเคนะฮะสำหรับการเดิน quest เกมนี้จะอยู่ด้านขวานะครับนี่นะ นี่นะครับก็กดเพื่อที่จะเดิน quest ต่างๆได้เลยนะครับ ไปหยิบอาวุธครับ โอเคใส่ทันที ดีจังเลยอ่ะพอมันเป็นภาษาไทยแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำอะไรอ่ะให้สู้เหรอจัดไป ฝึกซ้อมครับ นี่คือสายสว่างของเรานะครับตัวละครเรานี่ดูดีเลยนะเนี่ย คือไม่เหมือนไม่เหมือนตอนช่วงฝึกสอนใช่ ป่ะตอนช่วง
Use Control Skill to break enemy's skill.
ฝึกสอนนี่อย่างกับ แม่มดนะฮะ ก็อันนี้อันนี้นี่ชื่อแม่มดใช่ไหมเนี่ยเออจำชื่อไม่ได้ซะแล้วนะครับ โอเค
No, I can't
เควินนี่ก็คือเขาจะมาสอนเราใช้
hold it anymore.
skill กับการโจมตีทั่วไปนะครับ
By using Group Attack skill,
นี่ครับได้ skill ใหม่แล้ว นะครับ
you can attack multiple enemies at the same time.
อ่ามีบอกเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะชัดเจนเลยอ่ะลองกดดูนะครับ กดได้สามครั้ง นะครับเห็นป่ะมันจะมีตัวเลขขึ้นมาหนึ่ง
You are so amazing.
สอง สามนะครับเพราะฉะนั้นทำ combo ได้ครับส่วนท่านี้ล่ะท่านี้ทำ combo ไม่ได้ครับแต่ท่าล่างทำได้ดูนะฮะคือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเห็นไหมครับมีการโจมตีเป็นสามครั้งนะครับ ไป ไปหาน้องอลิสกันต่อครับ
I feel frightened
นี่ครับดาร์ธไวเวิร์นะครับ
every time I see this black dragon.
นี่คือมังกรนะฮะ Dark Wyvern นะครับเคยถูกจองจำอยู่ที่นี่ครับ
By achieved conditions, task scoring on the right side of the screen
จัดไป กดรัวๆได้เลยนะครับตรง quest นะฮะ
after scoring tank is full. Task.
จัดการหมีดำหรือ chipmunk เดี๋ยวนะ chipmunk ทำไมน่ากลัวอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ย่อนี่โจมตี skill เป็นหมู่คือมันมี cursor ให้เดินตรงนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าเราคลิกบนพื้นก็ได้นะเพื่อเดินอ่ะเออ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดกันละกันก็คือคุมได้ทั้งแบบ action แล้วก็แบบอ่า อาร์ พี จี ทำได้หมดนะครับ โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจหนีเจ้า chipmunk เร็ว โอเคนะครับ ก็ช่วงนี้จะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดที่เกี่ยวข้องของเกมนี้ไว้ให้กันแล้วกันนะครับ เออว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรนู่นนั่นนี่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้สู้กับไอ้ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ สามท่า โอ้ มีมันแปลงร่างด้วยเว้ย แล้วไงล่ะ เจอเราคอมโบรัวๆ โอ้ เดี๋ยวกระเด็นกระเด็น อือหือกกนโผล่เลย จัดป้ายวึงวึงวึง โชะโชะโชะเรียบร้อย จบด้วยท่าสวย
Sorry, I came late.
โอเค ไปต่อครับ ลอยด้วยเป็นไงล่ะ ไม่วิ่งเหมือนชาวบ้านเขานับ ลอยไปเลยครับ เกิดอะไรขึ้น เจ้าเป็นใครมาที่นี่ทำไม
Don't blame me.
เขาบอกให้เคลื่อนที่สองครั้งเพื่อเป็นการหลบหลีกนะครับ
Forced.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ยังไม่ทันหลบหลีกเลยเกิดอะไรขึ้น ไอ้มังกรมาบุกแล้วครับ เคลื่อนที่สองครั้งคือยังไงวะ อ๋อนี่เหรอ โอ้หลบไงอะ อ๋อ ให้หลบการโจมตีของ Dark Wyvern โอเคฮะแค่นี้เองนะครับ แล้ว Dark Wyvern หลุดมาได้ยังไง อ้าว เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ คือทำตามภารกิจไปเรื่อยๆนะฮะ ระหว่างที่อ่าเราปล่อยตัวละครต่อสู้หรือว่าทำอะไรอยู่เนี่ย พยายามดูนิดนึงนะครับ ว่ามีระบบอะไรมาใหม่ อย่างเช่นตอนนี้ด้านขวาบนเห็นไหม มันฟ้องว่ามีอะไรมาใหม่นะครับ โอ้ เป็นไงล่ะ ระบบเกมนี้นะครับ อย่างเยอะครับ เยอะไม่กลัวครับ เพราะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ รับรางวัลล็อกอินกันหน่อยครับ ตามสไตล์เกมเกาหลีเขาจะแจกค่อนข้างเยอะ โอ้ ได้ท่าใหม่ครับ นี่ ก็คือท่าที่เราแปลงร่างกลายเป็นการโจมตีธาตุมืดนั่นแหละครับ ไม่มีกระโดดใส่เลยนะครับแหมโหดจริงๆ แปลงร่าง อ้าวตายก่อนแม่ นี่เป็นศพ นี่คือเควินตายแล้วจริงๆนะครับ คือเควินเนี่ย เป็นคนที่สอนเราใช้ skill ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราอ่านเนื้อเรื่องมาเนี่ย เควินถูกเหมือนกับคนสิงนะครับ เป็นวิญญาณชั่วร้ายมาสิงอ่ะ เราก็เลยสู้กับเควินจนเควินตายเลยครับ โอเค ต่อมาครับ ก็เป็นระบบปีศาจนะฮะ เปิดใช้ครับ ได้รับรางวัลเควิน ค่าเควินไม่พอครับ เควินกลายเป็นวิญญาณนะฮะ สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มความเก่งได้ครับ ก็เดี๋ยวจะมีห้าช่องเห็นป่ะ เปิดตามเลเวล อ่า พอเป็นภาษาไทยแล้วบางทีฟอนต์มันยังดิ้นดิ้นอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอให้ LINE เขาแก้ไขกันแล้วกันเนาะ คิดว่าไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะครับ มา go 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 ขับไล่ Dark Wyvern ครับ แสดงว่าเราต้องกลับไปสู้กับ อ่า Dark Wyvern แล้วนะครับ ดนตรีจะเล้าใจไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ยังเงียบกิ๊บอยู่เลย มามาแล้วครับ Dark Wyvern ครับ ลุมสกรรมเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุม อ้าวยิงไปหาใครวะนะอ๋อมันบินมันบิน จัดไปโอ้อยู่นอกระยะใช้ทำไมวะเนี่ยไม่เป็นไรเข้าไปใกล้ๆเลย เปลี่ยนธาตุชุบมา โอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้ยโดนโดนโดนอะไรวะกิ้งเลยกิ้งอย่างไกลเลยโอ้ย อ้าวจุติเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราได้รับพลังจุตินะครับ กลายเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ อย่างโหดเลย โอ้ยกระเด็นยังกระเด็นได้อยู่นะครับลองใช้ท่าเยอะๆดูนะฮะงอ อลังการงานสร้างครับอือหือ เรียบร้อยเลยครับผม เรานี่มีเทพบรรจุตินะฮะ อะไรได้รับอะไรอีกได้รับ skill นะฮะอ่ะอัปเกรด skill กันครับ มีคำสั่งอัปเกรดด่วนด้วยนะครับ โอเคทีเดียวเต็มจัดไปนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ นี่มันกิฟฟอนนี่นะ เราน่าจะเห็นตั้งแต่อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันคลอดลูกออกมา กลายเป็นสองตัวเลยนะครับที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือการขี่สัตว์ของเกมนี้ครับตามที่เห็นครับซูมแป๊บนึงเป็นไง แนวไหมล่ะอ๋อ แนวจริงๆแนวจริงๆ ตอนนี้ก็ดูเนื้อเรื่องได้ต่อนะครับ อ่ะก็มีอะไรระหว่างนี้ครับก็รับรางวัลกันไปต่อครับรางวัลประจนภัยครับอ๋อโอเคก็คือเป็น quest เนื้อเรื่องนั่นเองนะครับทำถึงก็จะปลดล็อกเป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องไปนะฮะแล้วก็ช่วงความสำเร็จนะครับเป็น achievement นะครับก็ทำอะไรผ่านก็สามารถมารับรางวัลได้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมังกรตามมา ภาพนี้คุ้นๆเราเคยเจอมาแล้วในเซิร์ฟเกาหลีมันยังตามเรามาจนถึงเซิร์ฟไทย อ่าเขียนผิดนิดนึงนะครับเมืองเสรีภาพนะครับ Liberty City ไม่เป็นไรครับก็ผิดก็ให้อภัยกันได้ครับก็ช่วยช่วยกันแก้ไขนะฮะ ไป go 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 อ๋อมีระบบบอทแล้วเหรอเนี่ย อ่า มาถึงเจอโทนี่อัศวินหน้ารอ แล้วก็ได้รับ buff มาวิ่งอย่างรวดเร็ว เขาบอกให้ไปที่สนามประลองนะครับ เดี๋ยวจะไปสนามประลองบวกกับใครเดี๋ยวใจเย็น อ่าเอาจริงเอาจังหน่อยเออมาดูว่าใครเป็นนักผจญใจนักผจญนักผจญภัยที่แท้จริงแฮ เราต้องบวกกับไอ้นักรบหน้าหล่อเมื่อกี้เหรอ ใช่เลยนะครับคลิกเปิดการต่อสู้อัตโนมัติครับมีแล้วนะครับก็คืออยู่ตรงนี้นั่นแหละการต่อสู้อัตโนมัตินะครับ มันใช้ skill ให้เองด้วยนะครับก็ค่อนข้างดีคราวนี้ก็ทำให้เราเล่นเกมนี้สบายมากขึ้นแล้วนะครับโอ้โหมีดึงมีโซ่คล้องของมันไม่ใช่ของเรา ตายซะ เมื่อกี้เห็นปากดีอยู่เลย หรือว่าคนละคนกันวะไอ้คนเมื่อกี้ถือดาบใหญ่นี่หว่านี่น่าจะคนละคนกัน ไม่เป็นไรยังไงก็สู้ฉันไม่ได้หรอก ตายซะเรียบร้อย ได้รับ achievement ครับ ก็กดที่ตัวเหลืองๆเพื่อเข้ามารับเลยก็ได้นะครับ
Congratulations.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอลิสนะฮะอัศวินขาวอีกคนหนึ่งที่ดูน่าคุยกับตัวผู้ชายเยอะครับ ไปเยี่ยมประธานเลเว่นที่สมาคมนักผจญภัย ระหว่างที่เดินเดินอยู่เราก็เนี่ยครับ อัพกงอัพเกรดอะไรได้อัพเกรดไปครับ เลเว่น
We are the members of the Venturers Guild.
ตาลุงสุดหล่อ
Together we will compose our guild's future.
อ่าเขาจะสอนเรื่องของการรับนี่ไงคือเมื่อเราปลดล็อกเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะผ่านเนื้อเรื่องหลักนะครับแล้วก็จะกดเพื่อเพิ่มนะครับประจนอ่าใช้คำว่าอะไรเดี๋ยว คือรับรางวัลได้อะแล้วเดี๋ยวพอเป็นเนื้อเรื่องเลเวลสองเห็นไหมมันก็จะมีเงื่อนไขโผล่ขึ้นมาอีก จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสนะเราทำตามมันเนี้ยไปเรื่อยๆก็ได้เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ นะเมื่อถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะบอกคอยบอกเราตลอดว่าให้เราทำอะไรขนาดผมเล่นเวอร์ชั่นเกาหลีอ่ะ คือยังไม่ผมยังอ่านไม่ออกผมก็เล่นเป็นนะผมก็เล่นได้เกมนี้แนะนำค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ มีภาษาไทยแล้วนะครับอันนี้ไม่มีข้ออ้างเรื่องของการอ่านไม่องไม่ออกแล้วก็น่าจะช่วยให้ เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมนี้ได้อย่างดีขึ้นนะครับแล้วก็สังเกตดูรางวัลเห็นไหมครับแจกเยอะตามสไตล์เกมเกาหลี นะครับก็คือเจ็ดวันแรกทำนู่นทำนั่นทำนี่แจกนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายครับ ไปรับภารกิจกันต่อครับของน้องลูน่าน้องลูน่าอยู่ไหนไม่รู้ อ่าก็ระหว่างนี้ก็เราก็ดูทัศนียภาพของเมืองไปครับว่าสวยงามงดงามอะไรยังไงขนาดไหนนะครับ เกมนี้ถามว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเปิดเมื่อไหร่เปิดยังน่าจะยังไม่ถึง
Have you finished today's quest?
ปีนะ
Let's find some new quests.
เออน่าจะยังไม่ถึงปีนะครับก็ ก็ถือว่าไม่ได้เก่ามากนักในการที่จะเอามาแปลไทยนะครับโอเคนี้เขาให้ไปดูกิจกรรมนะฮะก็จะเห็นว่าเกมนี้กิจกรรมค่อนข้างเยอะจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับอันนี้เราไปทำภารกิจผจญภัยกันก่อน จะสังเกตเห็นว่าภารกิจผจญภัยเนี่ยจริงๆคือเป็น quest ให้เราทำนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีเรื่องของอ่า rank อยู่ด้วย rank ยิ่งสูงเนี่ย quest ยิ่งยากแล้วก็จะทำให้อ่าเราได้อ่าค่าตอบแทนเยอะนะครับโอเคไป go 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 ไปรับภารกิจแล้วไปทำที่ไหนเลยเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมจะเล่นราวๆประมาณยี่สิบนาทีก็พอเนาะเออให้พอเห็นภาพครับว่า เกมนี้มันเป็นแนวไหนเล่นประมาณไหนนะครับ อ่าเพราะถ้าจะให้เจาะลึกเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้นะฮะก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยดังนั้นถ้าเจาะลึกเกมอะไรเนี่ยอยากจะทำให้เสร็จเป็นเกมๆไปนะครับและช่วงนี้ผมก็ยังไม่สบายอยู่ไงยังไอยังอะไรอยู่จะจะไลฟ์อ่า Final เจ็ด Crisis Core เนี่ย
Hey, newbie, come experience your senior's power.
ก็ยังไม่ได้ไลฟ์ต่อสักทีนะครับเพื่อนๆถามหากันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
<laughs>
โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นระบบ กาจะปองนะครับ ก็มีกาจะปองให้เปิดแล้วนะครับ จัดไป นี่ไงมีสุ่มฟงสุ่มฟรีอะไรสุ่มให้หมดนะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์ของท่านเองนะครับ นี่ไงพูดแป๊บเดียวจะอายอีกแล้ว โอเคครับ ได้รับภารเอ่อได้รับ achievement ครับก็รับกันเรื่อยๆนะครับ เออนี่ไงขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อากาศมาแล้วครับ นี่เป็นเมืองลอยฟ้าเนี่ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เออเป็นเมืองลอยฟ้าเหรอเนี่ยเออ คลิกเพื่อเซตมุมมอง โอเค เข้าใจแล้ว นี่ ถ้าเป็นแบบ ทรี ดี นี่ ปรับดูมุมมองได้ สามร้อยหกสิบ องศา สวยงามครับแหม เดี๋ยวนะ คือบินวนเพื่อดูแค่วิวอะไรแค่นี้เหรอ นึกว่าจะไปที่อื่นนะครับ ยังไม่ไปนะครับ อ้าว เจอไอ้โทนี่แล้วครับ ไอ้โทนี่ นักดาบนายก โอ้ นี่ใครอ่ะ แต่งตัวโป๊เชียวแหม โอเคครับ ไอ้ไหนไหม ทำ quest เสร็จรับรางวัล ชิง เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ทำด่านต่อไปครับ อ่า ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการลง dungeon แหละ ซึ่งการลง dungeon ก็จะมีแบบ อ่า สู้คนเดียวกับท้ารบเป็นทีมนะครับ เป็นทีมก็คือต้องรอคนรอคนเข้ามานะครับ ลองท้ารบทีมดูนะฮะ มันก็จะจัดทีมให้อัตโนมัติเห็นป่ะ เดี๋ยวก็รอ หาคนที่จัดทีม อ่า เพื่อที่จะเข้า dungeon เดียวกันเนี่ย นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าเกิดรอนานเกินไปก็ ก็ยกเลิกก็ได้ แล้วก็เล่นคนเดียวก็ได้ครับ เนี่ยยกเลิกแล้วก็เล่นคนเดียวนะครับ การลงแบบทีมก็คือเล่นกับคนอื่นนั่นแหละ แต่ว่า อ่า มันจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ มากกว่า
Scatty the cute warrior,
การเล่นคนเดียวนะครับ
Miss Belldandy the sexy dancer, and Miss Ould the charismatic wizard.
โอ้โห ดู โอ้โห
Hey, newbie,
เซ็กซี่ทั้งนั้นนะครับ ข้ามเนี่ยปล่อย
moan in awe as these ladies caress your face.
ให้ไอ้โทนี่มันบ่นอยู่นั่นแหละ บอทได้เลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าอันนี้เป็นการต่อสู้ใน dungeon นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้มีทั้ง dungeon หลัก dungeon รองนะครับ แล้วก็มีพวก อ่า open world ด้วย แล้วก็มีกิจกรรมด้วย เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ย อ่า มีหลายสิ่งให้ทำนะครับ นั้นถ้าจะเบื่อง่ายๆไหม ผมว่าไม่นะ ไม่นะ ไม่น่าจะเบื่อกันง่ายๆนะครับ นี่ก็คือเรา อ่า เข้ามาต่อสู้นะครับ กับ อ่า สาวสวยทั้งสามคนนะครับ เป็นบททดสอบนะครับ โอ้นี่ยังกับ เอ่อ ตัวละครนี้มันคุ้นๆเนี่ย อืม ไม่รู้เหมือนกันอะรู้แค่ว่าสวยดีนะครับ โอเค และในที่สุดเราก็ได้ไฟกับ ยังไม่ได้ไฟกับโทนี่นะครับ ก็คือ อ่า ต้องไปไฟกับกิฟฟอนก่อนนะครับ แหม และไอ้โทนี่หนีหายไปเลยครับ แย่จริงครับ จะแก้คงแก้แค้น ดูดิโทนี่โห วิ่งไปซะสุดขอบจอเลย โอ้ lag lag frame rate ตก เป็นทุกทีเลยครับ ตอนที่ อ่า บอสมันใช้ skill เดี๋ยวผมลองหา option ดูนะครับ option อยู่ตรงไหนวะ น่าจะมีปรับ option อ่า เดี๋ยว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 เจอแล้วครับ option คืออยู่ตรงซ้ายบนนะครับ ที่เป็นรูป อ่า ที่เป็นรูปอาชีพของเรานะครับ อ่า แล้วก็มีตั้งค่านะครับ นี่ไง อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า ผมไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองปรับกราฟิกสูงๆดูนะฮะ เครื่องผมน่าจะไหวนะ เออ ต้อง cooldown อีกห้านาทีถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ยืนยันกับกับอ๋อโอเค คือต้องอยู่ในหน้า ต้องอยู่ในหน้าไอ้นี่ก่อนครับ ต้องอยู่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ ulti ก่อน คือเกมเนี้ยเวลาเราสู้กับบอสอ่ะ เกจของศัตรูเนี่ย อ่า ช่องเนี้ย ช่องหลอดที่สองเนี่ยหมดอ่ะ มันจะเป็นการแบบ อ่า ใช้ skill ulti คือกดตามจังหวะนะครับ กดตามจังหวะเสียงดนตรีอะไรเงี้ย เออ โอเคอ่ะ ผมปรับกราฟิกแล้วนะครับ เออ ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น นะครับ คือมือถือผมมาไหวนะ แต่กำลังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ frame rate ตกกระจุยกระจายเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็นี้แหละนะฮะ บรรยากาศนะครับ การลง dungeon โอ้ได้อะไรมาใส่ทันที ใส่ทันทีครับ พอเราได้รับของขวัญครบแล้วนะฮะ อ่ารู้สึกว่าเกมนี้เราจะเปลี่ยนอ่าชุดได้ด้วยนะ เออ เราจะเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องเหมือนกับต้องใส่ครบเซตก่อนอะถึงจะมาเปลี่ยนอ่าเสื้อผงเสื้อผ้าได้นะครับไอ้ที่ผมจำได้นะ นี่เป็นคริสตัลนะครับ คริสตัลก็จะมีอยู่ตามมุมเมือง หลายที่นะครับ หลายแบบนะครับ นี่ไง เราต้องมาช่วยกันซ่อมคริสตัลนะฮะ โอเค รับรางวัลนะฮะ ก็ใกล้จะทำครบแล้วทำไปสาม quest แล้ว quest ที่สี่ครับ อ่ะ มันให้เลือกที่เมืองเสรีภาพครับ ไปที่แผนที่โลก โอเคครับ คือเรื่องของการ warp นั่นเองครับ สอนเรื่องของการ warp นะ แผนที่โลกของเกมนี้ก็ตามที่เห็นครับ ก็มีหลายดินแดนเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ฟ้าไร้เมฆก่อนนะครับ เฮ้ย ผมสนใจตอนเลเวลยี่สิบแปดเนี่ย มีระบบเดทด้วยเหรอ แสดงว่าจะมีเรื่องของการแต่งงงแต่งงานกันสินะเนี่ย โอเคครับ อันนี้ก็ให้ช่วยเลกำจัดแพะภูเขาครับ นี่เหรอแพะภูเขา จัดไปครับ เอ๊ะแต่บางทีเสียงเกมก็หายไปแค่ดื้อๆเลยนะ หรือผมปรับ option อะไรผิดอีกเปล่าวะเนี่ย อืม ลองดูใหม่สิ สาว อ๋อนี่ไง เออ ต้อง ต้องเปิดนะครับ โอเค ก็ว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆมันปิดไปนะฮะ เอาล่ะ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ว่าคือเป็นเรื่องของ option option นะครับ นี่ไง ภาพเนียนกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อ่ะ จัดการแพะภูเขาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ให้จัดการแพะภูเขาบ้าคลั่งครับ อยู่ตัวนี้ครับ มีใครกำลังสู้อยู่ไม่รู้ แจมซะเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงใครอยู่เฮ้ยทำไมไม่ยิงบอสวะ อ๋อ น่าจะยิงแกะ มีแกะตามมาดิ อืม warp ไป warp มา โอ้ย มี skill heal ด้วยเป็นไง
The attributes will increase after intensified equip.
อืม อืมอืมโอ
It will be easier to kill monsters and P K.
เค มันให้ ไปใส่อุปกรณ์นะครับ อัพ อ๋อ ไม่ใช่ใส่ให้อัปเกรดครับ เพราะว่าเหมือนกับเราเริ่มสู้ไม่ได้แล้ว เขาก็เลยให้มาอัปเกรดครับ เพราะนั้นก็มาหมั่นอัปเกรดกันแล้วกันนะครับ อัปเกรดได้ก็อัปเกรดไว้นะครับ จะได้สู้ได้ง่ายขึ้น เห็นไหม อัปเกรดปุ๊บแป๊บเดียวผ่านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ สู้เร็ว กำจัดแพะภูเขา โหคราวนี้ยิงเข้าอย่างแรงเลยครับ อ่อนเลย ระหว่างนี้เราก็ไปอัปเกรดอย่างอื่นได้นะครับ อ่า โอเค ตายซะ เจ้าแพะภูเขาบ้าคลั่ง เรียบร้อยครับ อ่ะ ครบและห้า quest ครับ เติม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 ใส่ทันทีนะ มีอุปกรณ์มาใหม่เยอะแยะครับ ก็อย่างที่บอกครับ อัปเกรดได้ก็อย่าลืมมาอัปเกรดนะครับ อืม อัปเกรดได้ถึงเลเวลเท่าไหร่ มันจะมีบอกอยู่นะ อัปเกรดได้ถึงเลเวลเท่าไหร่ ฟิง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  โอเค อัปเกรดให้เยอะๆไว้ครับ ไปหาอลิสคนแต่งงานตกใจนึกว่าให้ไปหาคนแต่งงานครับ แหมถ้าไปหาคนแต่งงานนี่ต้องอ่ารีบเรียกแฟนผมมาเล่นด้วยอย่างด่วนๆเลยนะครับ รับรางวงรางวัลกันครับ โอ้ เดี๋ยวได้กิฟฟอนด้วย ทำภารกิจนะครับ เออ achievement เนี่ยนะ สะสมเศษของกิฟฟอน แลกสัตว์เลี้ยงกิฟฟอนได้ด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ให้สู้กับสมาชิกกองพลน้อยฝันร้ายครับ อ้าวเฮ้ยสู้เลย บอทเลย จัดไป อันนี้คนอื่นหรือว่าไอ เอ็น พี ซี ตัวเมื่อกี้วะอ๋อคนอื่นนะครับ คนนี้คนอื่น เราเริ่มเจอคนอื่นบ้างนะครับ เป็นผู้เล่นมือใหม่เหมือนกันนะครับ หรือจริงๆมันเจอตั้งแต่แรกแล้ว แต่ผมไม่ได้ปรับกราฟิก <laughs> โอเคครับ ต่อไประบบ skill อ่ะเราก็เข้ามาอัปเกรดไปก่อนอันนี้แล้ว และคราวนี้มันจะมีอ่าเป็น buff ของ skill ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะต้องเลเวลสูงขึ้น แล้วก็ต้องมี rune อ่าพวกเนี้ย rune พวกเนี้ยใช้ในการอัปเกรดนะครับ ความสามารถเสริมของ skill ด้วย มี อ่าเลเวลสิบห้าแล้วครับ ว่าจะเล่นยี่สิบนาทีนี่เลยไปแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรนะหยวนๆกันครับ เล่นแล้วติดติดลมติดลม เอาให้อ่าเห็นภาพมากกว่านี้สักนิดนึงกันแล้วกันนะครับ ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มีชุดมาเยอะแล้ว นี่ไงได้เสื้อมาอีกแล้วนะครับ นรกเสื้อในเดี๋ยวนะ นี่คือเสื้อในหรอกเหรออ๋อเหรอ อัปเกรดรัวๆชิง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  อ่าก็มีการเปิดหงเปิดหีบอะไรกันด้วยครับ อะไรล่ะเนี่ย เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกอ่ะ อ๋อ เราแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดครับ เพื่อจัดการกับ monster เหล่านี้ครับ บอทเลย สู้อัตโนมัติครับ เป็นไง มีควงแบบแจ็คเกอร์นอตด้วย แล้วทำไมไม่เดินเดินเข้าหาศัตรูวะอาจจะต้องเล่นเองด้วยนะครับ อืม กระโดดไปกระโดดมาแงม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 ครับ ควงควงควง เออ ต้องเล่นเองด้วยครับ อ๋อ มันกำลังโจมตีไอ้พวกนี้อยู่ เหมือนแน่ ไอ้นั่นคือผลไม้อะไรบางอย่างแน่นอน อ้าว เราเป็นคนตีซะงั้นไม่ใช่มันตีเว้ย เราตี ควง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  แป๊บเดียวครับ ดับแดดิ้นหมด เก่งเหมือนกันนะเนี่ยสัตว์สัตว์แบบเนี้ย คือตอนที่เราเล่นในช่วงช่วงแรกของเกมมันจะมีการแปลงร่างใช่ป่ะ เอออ๋อเจอบอสแล้วเว้ย มันจะมีการแปลงร่างกลายเป็นเทพใช่ไหมครับ เออนะก็ต้องลองดูกันต่อไปครับ มีร่างอะไรให้แปลงบ้าง โอ้ มีสกง skill ขนาดนี้ จะหลบยังไงเนี่ย ถ้าไม่เดินหนี อ๋อ มันมี skill กลิ้งอยู่นี่ไง เออ เรียกว่ากลิ้งก็ไม่ได้มุด มุดลงดินดีกว่า จะตายใจได้แล้วตายได้แล้วจะถึกไปไหน นี่เนี่ยมุดลงดินเข้าข้างหลังครับ โหดจริงๆ
World peace is guarded by
อืม
the domain.
โอเคครับเลเวลสิบหกนะครับยังฟังไอ้นั่นบ่นไม่จบเลยนะฮะ ริมแม่น้ำมีกิฟฟอนหนึ่งตัวนะครับไม่ต้องเดินเท้าอีกแล้วโอเค อ่ามีกิฟฟอนด้วยครับ ก็ น่าจะกลับเมืองครับขี่กิฟฟอนกันอีกรอบนะครับจะใช้คำว่าขี่ก็ไม่ได้ครับยืนอย่างเท่ๆบนกิฟฟอน อ่าระหว่างนี้ครับก็ไปเปิดอ่าระบบอะไรมาเนี่ยเปิดได้ก็เปิดให้หมดอย่างเช่นกาจะปองเนี่ยเปิดฟรีก็มาเปิดด้วยนะครับ เปิดฟรี มีอะไรอีกอะขึ้นจุดๆเต็มเลยนะครับอ่า skill skill up ได้อีกแล้วครับจัดไป จะได้โหดๆนะครับ อุปกรณ์ ช่างมันเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดทีเดียวจะได้อัปเกรดกดกันรัวๆเยอะๆทีเดียวนะครับ กลับมาแล้วจ้า
Spirit Chinchilla.
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า dungeon ให้ลงแล้วนะครับ อ่าโอเคนะฮะก็เล่นพอหอมปากหอมคอนะฮะให้ดูลักษณะระบบการเล่นของเกมนี้นะครับซึ่งก็อ่าขอสรุปว่าไม่ได้แตกต่างจากเวอร์ชันเกาหลีเลยนะครับก็พอมาเป็นเวอร์ชันไทยแล้วก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าก็เอาเป็นว่าข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับที่เราลงดาวน์โหลดนู่นนั่นนี่นะครับเว็บของเกมนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปกันละกันสำหรับเกมนี้ขออนุญาตรีวิวฉบับเบื้องต้นกับเกม SAM นะฮะ Sword and Magic ไว้เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม